จี action
ครับ
พบกับ
พับกบแฮ่
โบ๊ทอะต้องพูดแล้วนะ ต่อไปอะคนจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเบสเพราะว่าเบสอะอยู่หลังไมค์ตอนเนี้ย
สวัสดีครับ วันนี้ โบ๊ทจะมา รับ โล่ YouTube ล้าน sub ซึ่งโบ๊ทรับไปแล้ว แต่ว่าครั้งนี้ไปขึ้นเวที
เขาส่งมาที่บ้านแล้ว
ใช่
แต่ครั้งนี้เรามารับ
แล้วแบบไม่ได้ยินไงพูดบ่อยเหลือเกิน
ได้ยินโบ๊ทไง
อ๋อ อุ๊ยอุ๊ย ก็เรามียูทูบเบอร์หลายคนเลยนะครับผม ที่ดังๆอาจจะมีคนรู้จักนะครับผม
โบ๊ทรู้จักเขาหรือเขารู้จักโบ๊ท
ใช่เขาไม่รู้ว่ารู้จักหรือเปล่า
พี่ปอนสวัสดีค่ะ
อ่า เป็นยังไงบ้าง
ดีครับ
นี่วันวันนี้มาทำอะไรครับรับรางวัล
ล้าน sub
ร้านสามโหโคตรไวเลย เออพี่เลี้ยงกินก่อนเลยเต็มที่
ฟรีไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอพี่ซื้อมาพี่เป็นคนซื้อเนี่ยถามว่าดิบอกมาจากเดอะสแน็คหรือเปล่าเนี่ย อย่าไปแกล้งน้องนะ
เออไม่ไปเตะบอลด้วยกันเลย ปิดฤดูกาลยัง
ยังยัง
แต่งตัวหล่อเลยเว้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตะโกนดังๆเลยเดี๋ยวพี่เชียร์ดังๆเลยตอนขึ้นมาโอเคนะ
ว่า สุดยอด ครับผม
ตอนนี้พี่ขออะไรอย่างได้ไหม พี่ขอไปเยี่ยวก่อน ทางนี้ปะใช่ปะทางนี้นะโอเค
ใช่ เดี๋ยวขวาไปเลยพี่
ไม่ถ่ายกับน้องด้วย
เออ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 
ไม่ไม่ใช่เหรอ
โอ้
โอ้
ให้พ่อเขาเตะแล้วเหรอแค่เนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้จักเปล่า
รู้จักว่าสมรักคำสิงห์อ่ะรู้จักว่า
อ่าไม่ได้โม้นะเว้ย
นี่นี่เป็นกระสอบทรายได้คนนี้
พ่อนี่
มาแล้ว หนึ่งสองสาม
บังหน้า
อ๋อบังบัง
หนึ่งสอง ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นงานแบบว่ายังไงไม่รู้อะ
อดิเรก
ทุกคนก็คงเห็นพร้อมเบสแหละไป YouTube Day
ยูทูบเดย์สองศูนย์หนึ่งเก้า
โบ๊ท yeah นะคะ ตอนนี้นะคะเบสเจอพี่ส้มมารีนะคะ ซึ่งเบสชอบฟังเพลงที่เขา cover มาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปทักเขา
ใช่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 
ทีเดียวสวัสดีค่ะ
พี่ส้มจำหนูกับน้องได้ไหมที่อัด
ซูเปอร์เทน เอ๊ะซูเปอร์จิ๋วขอบคุณค่ะให้อ่าน รู้สึกแก่เลยอ่ะอยู่ดีมาเรียกพี่อย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ เขินอะไรเรามาทักเราแล้วมาเขินอะไรเรา
เออ ฮะ
ชอบปะชอบปะ
โอ้ใช้ได้เลยครับ
ไงโบ๊ทพี่เบสคนดังปะ
คนดังมากอะก็อือ อือคนดังอะอือ
อิจฉาแล้วสิ ถ้าโบ๊ทอะอยากให้คนถ่ายรูปโบ๊ทต้องใส่เสื้อสีแบบเบส
สีเจ๊เสบตูด
แต่โบ๊ทคงใส่ไม่ได้เพราะดูผิว
ผิวโคตรดำอะครับไปแข่งบอลมาไง
นี่นะวันนี้นางแต่งหน้าแล้วทุกคนซูมซูมซูมเข้ามานางแต่งหน้า
แต่งหน้านะตัวสวยไหมตัว ก็ถ้าไม่มีทุกคนนะครับโบก็ไม่ได้ล้าน sub นะครับอือ ขอบคุณสำหรับช่อง Family คำสิงนะครับ
คำสิง Family
ถามภาพ
ช่องตัวเองยังพูดผิด ไม่ได้ห้ามพูดผิดช่องตัวเองห้ามพูดผิด
ตื่นเต้นเกิน
เฮ้ยเป็นเด็กเป็นเล็กมีลายเซ็นด้วยเหรอ ตอนตอนพี่อายุโอ้ขอบคุณมาก
โอเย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 เบเบ้อ้าอ้า
โอ้เย่ baby โอ้เย่ไอ้เหี้ย มีใครโอ้โอ้โอ้คนดังใช่ไหมครับ
งงปะงงเลย
โอ้โอ้คนดังเรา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 เคยเจอกันโอ้โอ้เป็นตั้งแต่โอ้โอ้โอ้ งงอ่ะ
ตลกอ่ะ อุ้ยคนดังอ่ะ
อยู่แล้วอะครับทุกคนดูตัวอย่างไว้นะถ้าเราไม่หยิงจะมีคนรักเราขึ้นโอเย่โอเย่
คนดังอ่ะ อันนี้ก็ยังขอลายเซ็นอยู่นะคะพี่โอป้า หนูเป็นลูกสาวสมรักคำสิงนะ
อ๋อ
พอดีว่าติดตามช่องป๊อกกี้มากเลย
อ๋อครับขอบคุณมากเลยครับ
เห็นไหมไปตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
อยากทัก
ใช่อันนี้ทำช่องด้วย
ทำช่องกันสองคน
ทำกันสองคนนะครับ
ใช่ค่ะชื่อช่องคำสิง Family
คำสิงสมรักคำสิง
ใช่ค่ะคำสิง Family
ผมผมเคยดูนี่เป็นลูก
เป็นลูกชายนี่ลูกสาว
อ๋อ นี่ดูคุณพ่อต่อยมวยสมัยก่อนโอ้โห
ค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ฝากความคิดถึงถึงพี่เมื่อกี้ด้วยนะคะค่ะ เอ้ย
โอ้ยโอ้ยบอกแล้วให้ไปทักตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
เอ้ย
เสียชื่อคำสิงหมดเลย
หนูมาจากช่องคำสิง Family ค่ะเป็นลูกสาว
โอ้ครับผม
เป็นเกียรติมากเลยออกช่อง
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
หาหาไม่เจอ
อ๋อสวัสดีพี่สมรักคำสิงด้วย ครับ มากเลยเนี่ย ครับผม
ระวังระวังหลังหลังเข้าหลังเข้า หลังเข้าหลังเข้า
โบ๊ท
อุ้ยบีนเค
บีนเคอะบีนเค
สวัสดีค่ะโอเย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 บีนเคโอเยโอเยโอเยโอไม่ใช่เป็นพิงแต่เป็นบีนเคโอเย
มาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ถ่ายรูปหน่อย
สวัสดีครับผมคุณพ่อคุณพ่อ
พ่อไม่มา
แม่เอ้า ไปยืนรอเลยไปยืนรอ
นี่นะคะประตูก็เปิดแล้วเราจะเข้าไปในงานกัน โบ๊ทอยู่ข้างหน้าเวทีแล้วจ้ะ อุ้ยหนาวแหะ
KAMSING Family
ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นครับ อุ้ย
อะไร
ข้างหน้าเราเก๋ไก๋สไลเดอร์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนเก๋ไก๋สไลเดอร์โอ้ยโอ้ย baby พี่ไปสวัสดีครับพี่เก๋
อุ้ยขอทำด้วยนะคะ
นี่ไงเก๋ไก๋
พี่นั่งเลยนะ
ปิดช่อง
เก๋บ๊ายบายช่องหนูด้วย KAMSING Family Channel
ชื่ออะไรนะคะ
KAMSING Family Channel
คำ
คำสิง
อ๋อ KAMSING Family Channel เอ่อค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ KAMSING Family Channel ด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เจ๋งมาก
Amazing มากเลยอ่ะทุกคน
เออเจ๋งเจ๋ง Amazing
ทำไมอ่ะมันเป็นอะไร
เขินน้องเขินค่ะน้องอ่ะดูทุกคลิปเลย
จริงเหรอเนี่ย
นี่เป็นคุณพี่หรือคุณแม่
คุณพี่
คุณพี่หรือคุณแม่
ไม่หนูเป็นพี่สาวนี่เป็นน้องแต่พ่อกับแม่ไม่ได้มา
สิงห้าหรือคำสิง
คำสิง
คำสิง
ด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คือตอนแรกที่มึงบอกว่า
พี่เคยดูพี่พี่เขาเคยดูช่องเรา
ซุปเปอร์เทน
ขอนแก่นเหมือนกันไง
ตำตำตำ
ขอนแก่นเหมือนกันครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ เนี่ยพี่แฟนคลับน้องเลยน้องชื่ออะไร
เอ้าเป็นแฟนคลับ
บอกชื่ออะไรนะ
พี่โบ๊ทครับ
น้องโบ๊ทผมนั่งดูอยู่เลยตอนที่น้องเตะชนคานโชว์อ่ะแล้วพ่อมาไม่ได้
คนป่ะพี่ อันนี้เตะชนเป้าไม่ใช่ชนคาน
อ่ะจริงเหรอ
ดูหลายคน
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งาน Gold Button Award Ceremony ในวัน YouTube Day สองพันสิบเก้า ณ โรงแรม Waldorf Astoria Bangkok แห่งนี้นะครับ ใน Club of Mind ที่ดาราศิลปินที่คุณชื่นชอบ จะพากันมาสร้างสีสันครบรสครับ ลำดับถัดไปขอแสดงความยินดีกับ KAMSING Family Channel น้องโบ๊ทและครอบครัวคำสิงห์นะครับกับไลฟ์สไตล์มันฮาปนสาระ ฟุตบอลกิจกรรมแบบครอบครัวสุขสันต์ครับ ช่องต่อไปชื่อมีความเก๋ไก๋สไลเดอร์สุดๆนะครับเพราะว่าช่องนี้คือเก๋ไก๋สไลเดอร์ครับ
เรารับเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ถ่ายได้ปะ
ไป
ดีไหม
Kids on Cloud นะครับสร้างเสริม
บายไปค่ะ เราขึ้นไปถ่ายรูปกันโบ๊ทมาทางนี้
ทุกอย่างพร้อมติดเอาละครับ ถ้าช่างภาพพร้อมนะครับบอกหนึ่งสองสามเฮ้ ต่อเนื่องครับ เฮ้ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ตัวเองด้ว นี่คือภาพที่สุดยอดจริงๆ บรรยากาศแบบนี้นะครับทุกท่านจะเกิดขึ้นทุกปีนะค้รับผมใน้ฐานะของ
เสร็จแล้วจบงานแล วเย
YouTube ประเทศไทย ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับและใครต่อใครอีกมากมายที่มีความคิดดีๆมีขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้คุณคือบุคคลที่สุดพิเศษของเรา
ได้โลแล้วได้โลแล้วได้โลแล้ว หนักหนักปะ แต่ก็หนักนะหนักอยู่ ขอบคุณทุกคนนะคะ อ๋อน้ำตาจะไหล
และขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ สามารถรับกล่อง Gold Buttons ได้นะครับ บริเวณด้านซ้ายของเวทีนะครับ
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันดีกว่า
กล่องที่ใส่ Gold Buttons นะครับ สามารถส่งตัวแทนมารับได้ที่ด้านซ้าย
ไปไปพารากอนกัน
มาค่ะ ตอนนี้ก็รับเสร็จแล้วขึ้นลิฟต์แล้ว
ปี
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็รับโล่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องภูไม่ทัน
โอ้ โอ้
นี่เรามีอะไรจะเมาส์ตอนนั่งอยู่ใช่ปะน้องภูนางบอกว่าพี่เบสเดี๋ยวพี่เบสอะขึ้นไปรับนะ แล้วพอขึ้นเวทีปุ๊บเดินไปรับ
น
เดินไปรับเอง เดินนำเฉย ตอนแรกบอกว่า
โอ้
พี่เบสรับนะ เดี๋ยวโบยืนข้างๆ
ำยังยัง
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เรารีบออกดิ โอเคโบ๊ทปิดคลิปด้วย
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และของที่ระลึก YouTube ก็คือกล่องดินสอนะครับ สวัสดีครับ
นี่ไม่ค่อยจะเหมือนเท่าไหร่ ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปละ